สวัสดีครับ ผมหมื่นตรี Pathfinder ยินดีรับใช้ครับผม อยู่เดี๋ยวนี้นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
On the enemy. Reloading.
อยู่ไหน อยู่นี่ อยู่นี่ ผู้หมวด บุก Let's go ย่า เฮ้ย โอ้ yeah รถปุ๊บอ่ะ อ่ะ no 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 อ่ะ yeah
The ring's not exactly what I'd define as close.
Zoop
forty-five seconds till she closes.
yeah
Second squad is attacking us.
วันหนึ่งเรียกว่าสองผมบุกแล้วแซ่ ว้า Oh yeah อ่า ระเบิด อ้าวหาย ด่วนเลยพี่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่ ผู้หมวด ผู้หมวด เอ้ย ช่วยผมด้วยผู้หมวด อ้าวมีอีกหนึ่ง
Broken enemy shield.
อ่าอ่า Oh no เยอะจัด
Let's move this way.
ผู้หมวดผู้หมวดผมต้องการความช่วยเหลือด่วน
On your feet,
อ่ะ ไม่ ฝันแปลกๆในเวลาทำงานแล้ว สวัสดีครับผมหมื่นตรี เออรู้สึกเหมือนจะเคยพูดไปแล้วนะ อืมแปลกๆโหผู้ต้องสงสัยเพียบเลย ในเวลาจับกลุ่ม โทษฐาน skin สวยกับผมเจอแล้วผู้หมวดวันหนึ่งเรียกว่าสอง มันอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้อ เออ เย้ผมมาช่วยแล้วผู้หมวด ลุยกันต่อลุยกันต่อ วันหนึ่งวันสองเออเฮ้อ เออปัง
Oh no, there's another squad attacking. Giving my I hear you. I'm coming.
โอ้ no มาแล้วผู้หมวด บาม ซ้ำเป้า อ่ะ
I have been down.
Enemy shield. Took him down.
จัดมันจัดมัน
Shooting at me. Recharging my shields.
Pulling the trigger. They're shooting at me. Got him. Reloading.
เอาอีกแล้วฝันแบบนี้ หรือว่ามันจะมีความหมายบางอย่าง จุดต้องสงสัยจุดที่หนึ่ง โอ้โหโอ้โห เจอแล้ววอหนึ่งเรื่องวอสองปลา ผู้ต้องสงสัยกำลังหนี เฮ้อ no ไม่มีการหนีจากผู้หมวด Pathfinder ได้ทั้งนั้นแหละ หมื่นตรีอ้อ โอ้โหโอ้โห ทันเวลาพอดี ไอ้ไอ้ เอ้
Another enemy down.
ป้าบ้ามันสัตว์จ้า เย้ คุณถูกจับกุมแล้ว
We killed the last member.
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดแต่ถ้าคุณพูดจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาล
Recharging. Looks like I'm the kill leader.
โอ้ผู้ต้องสงสัยกลุ่มที่สอง ลุยมัน
Throwing frag.
ทีม วันหนึ่งเรื่องวงสองอ่ะ เจอศึกหนัก ว้าวว้าว ผมไปแล้วว้าว fuck
Here I go.
อ่ะ yeah อืม เฮ้ย
forty-five left.
โอ้โห ล็อกหลบ กำลังไปแล้วครับผู้หมวด อย่านะ มันคลังอาวุธตำรวจ จัดไป โอ้โหอยู่ไกลเหลือเกินผู้หมวดทำไมไปเดี่ยวอย่างนั้นล่ะ ทำแบบนี้กลับไปโดน ลดเงินเดือนแน่ๆเลยผู้หมวดเรส อู้เราเจอกันอีกแล้วนะครับผู้หมวดเรฟ รอดมาจะได้
Recharging my shield.
ไหนผู้ต้องสงสัยอยู่ไหนบอกผมหน่อย อ๋ออ๋อ <laughs> ย่าผู้ต้องสงสัยมาแล้ว หลบหลบทีม เออ เออ
Broken enemy shield.
เออ เออ หลังรถหลังรถ ผมเข้าแล้วนะครับผู้หมวด ผมเข้าแล้ว อ้าโดนต่อยเอ้ย อ้า
Have been down.
มันมาแล้วมันมาแล้วผู้หมวดต้องการกำลังเสริมด่วนเออ จัดการมัน มา no สู้เขา ผู้หมวดแอช โอ้ อ้าว เอาอีกแล้ว หรือว่าจากความฝันที่ผ่านๆมา เราจะอยู่ในเกม เฮ้ยรีบไปทำงานต่อดีกว่าเดี๋ยวราคามาม่าก็ขึ้นอีก เออฮัลโหลสวัสดีครับ ขอบคุณที่มาดูหนังสั้นเรื่องนี้นะฮะซีรีส์แบบใหม่นะครับ ที่ผมหายไปตั้งนานนะฮะไม่ได้ไปไหนนะครับจริงๆก็ป่วยนะครับป่วยหนัก เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวก็จะมีวิดีโอออกมาให้ดูกันอีกเรื่อยๆนะฮะ ก็แค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม